ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านมารู้จักกับอีกหนึ่งสาขาของชาตรามือนะฮะสาขาใหม่เลยกับสาขานี้ครับสาขาเซ็นทรัลเวสเกตชั้น G นั่นเองนะครับสาขานี้เปิดให้บริการทุกวันนะฮะตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มนั่นเองนะฮะอย่างที่ใครหลายคนเนี่ยทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่าเครื่องดื่มของชาตรามือเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความหอมกับความเข้มข้นที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะฮะก็ยังมีเมนูเนี่ยที่หลากหลายให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองชิมกันตลอดเลยครับวันนี้เนี่ยขอแนะนำเป็น 3 เมนูครับในลาเต้ซีรีส์นั่นเองนะฮะเป็นเมนูที่ใช้นมสูตรเฉพาะของทางชาตรามือครับความพิเศษของเมนูนี้นะไม่มีส่วนผสมของนมข้นและทุกแก้วนะครับก็ยังมีไข่มุกมรกตสีเขียวสวยอีกด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆของใบเตยนั่นเองครับต้องบอกเลยนะฮะว่าเมนูเครื่องดื่มของชาตรามือเนี่ยเขาออกมาแต่ละอันเนี่ยโอ้โหจึ้งใจสวยงามทุกอันเลยฮะไม่ว่าจะออกเป็นเมนูไหนนะรับรองว่าถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับไปอร่อยยกนิ้วกับเมนูแรกครับนั่นก็คือกาแฟสดลาเต้นั่นเองนี่ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นไข่มุกมรกตสีเขียวนั่นเอง โอ้โหรสชาติกาแฟเข้มๆครับผสมมากับนมครับอย่างที่บอกนะฮะว่านมสูตรเฉพาะของชาตรามือเนี่ยเวลาทานเข้าไปเนี่ยคุณจะได้รสสัมผัสที่ใหม่มากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าความหวานความอร่อยแบบนี้คุณไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนแน่นอนเพราะนมของเขาเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของชาตรามือเท่านั้นนะครับหอมอร่อยแน่นอนมาลองกันให้ได้นะฮะกับกาแฟสดลาเต้ครับผมและก็ยังมีนี่ครับมัทฉะลาเต้ครับเอาใจสายชาเขียวฮะนี่เลยฮะ โอ้โหนี่ท่านผู้ชมสายชาเขียวบอกแล้วว่าห้ามพลาดเลยนะเพราะว่าแก้วนี้เนี่ยเขาใช้เป็นมัทฉะเข้มข้นเลยครับหอมแล้วก็มีกลิ่นมัทฉะแท้ 100% นะฮะเป็นรสชาติที่ละมุนนุ่มนวลทานแล้วติดใจแน่นอนนะทุกท่านมาลองกันให้ได้ครับกับมัทฉะลาเต้ครับผมและก็ยังมีนี่ฮะอันนี้คือชากุหลาบลาเต้นั่นเองฮะ หอมมากเลยบอกเลยนะฮะว่าชากุหลาบของชาตรามือเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความหอมนะฮะบวกกับความละมุนของนมสูตรเฉพาะของชาตรามืออีกด้วยนะยิ่งทำให้รสชาติเนี่ยมันอร่อยสุดๆเลยล่ะครับลงตัวหวานกำลังดีฮะและก็เข้ากันได้ดีอีกด้วยนะฮะฝากไว้ด้วยครับกับชากุหลาบลาเต้ อร่อยมาก และซีรีส์นี้นะครับ ก็ยังไม่หมดเพียงแค่ 3 เมนูนี้นะครับ ยังมีไปอีก 5 เมนูรวมทั้งหมดเนี่ย 8 เมนูเลยทุกท่านไปหาทานกันได้เลยครับ มีไม่ว่าจะเป็นชาไทยลาเต้ครับ Extra Green ลาเต้ครับ Black Tea ลาเต้ครับโกโก้ลาเต้ครับ และโฮจิชะลาเต้ครับ ชอบแบบไหนนะ ไปลองกันได้เลยนะ บอกได้เลยว่าแวะไปแล้วลองชิมแล้วรับรองชื่นใจแน่นอนครับ ฝากไว้เลยนะครับกับซีรีส์นี้ฮะ กับเมนูลาเต้ซีรีส์นั่นเองฮะมีถึง 8 เมนูครับ ที่พร้อมให้คุณได้ลองแล้วครับ ที่คุณเนี่ยสามารถไปลิ้มลองได้ที่หน้าร้านชาตามือได้เลยนะครับ สามารถค้นหาสาขาของชาตามือได้ที่ Facebook ครับ @ชาตรามือนะครับ หรือว่าใครครับที่แวะมาที่นี่นะฮะก็สามารถมาลองได้ที่สาขานี้เลยครับ นั่นก็คือสาขาเซ็นทรัลเวสเกตตั้งอยู่ที่ชั้น G นะฮะ แวะมาลิ้มลองกันเยอะๆนะครับ วันนี้ได้ลิ้มลองน้ำซีรีส์ดีๆ กันไปแล้วนะฮะ ก็ต้องขอปิดท้ายด้วยนี่เลยครับ นี่ฮะ ชา black tea ซีลอนนม จากชาตามือเหมือนกันนะฮะ สามารถไปหาซื้อทานได้ที่หน้าร้านเขาเช่นเดียวกันครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ชา black tea สูตรพิเศษครับ ที่ตั้งใจคัดสรรพันธุ์ชาอย่างดี ผลิตด้วยกรรมวิธีสุดพิถีพิถันครับ จนได้ชาดำที่มีความหอมอร่อยครับเหมาะสำหรับชงเมนูชานมแบบซีลอนนั่นเองนะฮะ หรือว่าชาดำเนี่ยก็ดีเช่นกันครับทุกท่านสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็น หาซื้อได้เลยที่หน้าร้านชาตามือกว่า 190 สาขาทั่วประเทศไทยครับ Shopee Lazada search ว่าชาตามือนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ LINE add ครับ @ชาตรามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original และสูตรขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาลสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House _official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ได้ที่ LINE add ครับ @Herbal House ครับ TikTok search ว่า Herbal House นะครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ